ອັນໃດກໍບໍ່ດີ ອັນໃດກໍບໍ່ອັນນັ້ນ ແລ້ວໄປໜັກຫົວມຶງອີສັງລະ กูอยากถามมึง โอ้ตาย เห็นคนลาวเขาบ่ตอบบ่โต้ หนึ่งเขาบ่อยากเสียเวลา
ลาวแดงตัวหนึ่ง พยายามทำคลิปออกมากดดันผู้สื่อข่าวไทย ต้องการให้เพจทัวร์ลงเนี่ย ทำคลิปออกมาขอโทษ นำเสนอไม่ถูกใจพวกลาวแดงไง <laughs> สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณอ่าเก้าโมงครึ่งยามเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงเสด็จบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เป็นช่องที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมี เอฟ ซี อ่าส่งคลิปนี้เข้ามานะครับ ให้ผมพูดถึงหรือนำเสนอ อ่ามีลาวแดงอยู่ตัวหนึ่ง เอ่อเห่านักข่าวไทย เห่าเพจทัวร์ลง คือประมาณว่าพยายามที่จะกดดัน ให้เพจทัวร์ลงเนี่ย ทำคลิปออกมาขอโทษพี่น้องชาวลาว เพราะว่าการนำเสนอของเพจทัวร์ลงนี่อาจจะไม่ถูกใจไง นะครับ ผมนี่เป็น เอฟ ซี เพจทัวร์ลงนะครับ เข้าปีที่สองนะครับ เคยคุยโทรศัพท์มือถือกับเพจทัวร์ลงอยู่นะครับ ผมพูดตรงๆนะครับว่าเพจทัวร์ลงนะครับ ที่เขานำเสนอไม่ใช่เขานำเสนอเฉพาะลาวนะเขมรจีน ทั่วโลกเขาก็นำเสนอนะครับ แบบตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ทำไมเพจทัวร์ลงเนี่ยเขายกระดับ ขึ้นมาโจมตีหรือนำเสนอ อาจจะไม่ถูกใจพวกคอมมิวนิสต์ลาวสาเหตุก็คือว่ามีเพจกองทัพลาวเพจหนึ่ง เอารูปเพจทัวร์ลงเนี่ยเอาไปโพสต์ในเพจกองทัพลาว ปั่นกระแสหวังที่จะกดดันเขานะครับ ลืมไปนะครับว่าเพจลาว นะครับไม่ใช่เพจประเทศอื่นนะครับ เพจลาวมันก็เลยไม่มี power สักเท่าไหร่เขาก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปฟังคลิปอ่าเขาสั้นๆนะครับอ่าแล้วพี่น้องก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคน
ອັນໃດກໍບໍ່ດີ ອັນໃດກໍບໍ່ອັນນັ້ນ ແລ້ວໄປໜັກຫົວມຶງອີສັງລະ กูอยากถามมึง โอ้ตาย เห็นคนลาวเขาบ่ตอบบ่โต้ หนึ่งเขาบ่อยากเสียเวลา จะแม่นมึงชั่ว เว้าได้แฮงเว้าเอาเว้าเอาเว้าเอา ทุกคลิปที่มึงมาเว้านี่ ปากออกแต่ละคำเหม็นกว่ากองขี้อีก เสียดายชาติเกิดเด้ ญาติหมามาเกิดมึงนี่เนาะ ຕາຍ ຈະແມ່ນມຶງຊົ່ວຄັກຊົ່ວແນ່ເນາະ. ມຶງນີ້ແຫຼະຊິເປັນບ່ອນທຳລາຍນະ ຊິສ້າງກະແສປັ່ນປ່ວນໃຫ້ຄົนທັງຊາດເຂົາຜິດເຂົາ
นี่แหละครับทุกคนผมตัดคลิปสั้นๆให้ฟังอ่าเขาพูดก็ยาวนะครับอ่าตามที่ผมฟัง ประมาณว่า มึงไม่ได้เป็นคนลาวมึงไม่ได้เสียภาษีไม่ได้มีบัตรประชาชนเป็นคนลาวมึงใช้อภิสิทธิ์อะไร มานำเสนอเกี่ยวกับลาวมาวิจารณ์เกี่ยวกับลาวนะครับประเทศลาวจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ อ่าประมาณว่าลาวไม่ถูกใจอ่าลาวบางกลุ่มไม่ถูกใจหรือว่าพวกลาวแดงไม่ถูกใจนี่แหละ เขาคงจะคิดว่าอยากให้เป็นเหมือนในอดีตไง เคยมีผู้สื่อข่าวบางท่านในประเทศไทยเนี่ยนำเสนอเกี่ยวกับลาวเรื่องอุปกรณ์การแพทย์เรื่องโรงพยาบาลนั่นนี่เรื่องเครื่องตรวจโควิด สิบเก้า นะครับ อาจไม่ถูกใจพี่น้องฝั่งลาว นักข่าวไทยผู้สื่อข่าวไทยบางท่านจะต้องนำกระเช้าดอกไม้ไปขอ อ่าไปขอ ขอโทษที่สถานทูตลาวประจำกรุงเทพนะครับอันนี้มันยุคใหม่แล้วครับ มีแต่เขาจะด่าซ้ำนะครับลาวแดงอย่าสำคัญตัวเองมากเกินไปนะครับ ไม่ว่าประเทศไหนนะครับผู้สื่อข่าวไทยเขานำเสนอหมดละครับ อ่ามันอยู่ที่ว่าเขาจะนำเสนอมากหรือน้อยจะสำคัญหรือมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับจะไปห้ามเขานำเสนอครับเป็นไปไม่ได้ อ่ายิ่งเป็นกระแสเขาก็ยิ่งนำเสนอครับ อ่าคุณเข้าใจไหมว่าคำว่าขายข่าวหรือยูทูบเบอร์ หรือเพจอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณต้องยอมรับความจริงนะครับการที่จะไปกดดันนั่นนี่เขานะครับถ้าไม่พูดถึงเขานะโอเคเรื่องจะเงียบยิ่งพูดถึงเขายิ่งวิจารณ์เขานะครับเขายิ่งชอบครับมันยิ่งเป็นประเด็นขึ้นมาครับ อ่าสำหรับผมเนี่ยผมมองในรูปแบบนั้น เพราะว่าการนำเสนอของเพจทัวร์ลงเนี่ยผมก็ติดตามมาหลายปี นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป น้องบีซี่ นะครับคลิปน้องบีซี่เนี่ยคือเชื่อไหมว่า ผมนำข้อมูล ดึงน้องบีซี่เข้ามาในวงการของ YouTube เพื่อทำคลิปโจมตีรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว บางสิ่งบางอย่างที่น้องนำเสนอนี่ผมต้องการให้เพจไทยเอาไปลง เพราะว่าคนลาวเนี่ยเสพสื่อไทยมากกว่าสื่อในประเทศลาว ต้องการให้รู้ความเป็นจริงในประเทศลาวว่าเป็นแบบไหน นะครับระบบการปกครองเป็นแบบไหนประชาชนอยู่กินยังไงความจริงเป็นยังไงคนลาวบางกลุ่มในประเทศลาวนี่มองคนไทยแบบไหนมีอคติกับคนไทยจังไดครับ คือรู้กันนะครับรู้เขารู้เรานะครับอย่าโลกสวยนำเสนอแต่สิ่งดีๆนะครับผมไม่นำเสนอด้านดีของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะ นะครับ ผมอยู่คนละทางกันอยู่คนละสายเพราะฉะนั้นคือเข้ามาในช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงเนี่ย ต้อง เอฟ ซี เท่านั้น ช่องการเมืองต้องเลือกข้าง การเมืองนำเสนอยังไงก็ไม่เป็นกลางนะครับประกาศชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่สนับสนุนรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวทุกรูปแบบ ผมจะทำให้การวิจารณ์การเมืองในลาวเป็นเรื่องปกติ จนกว่ามันจะยอมรับว่าการวิจารณ์ผู้นำเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่สังคมลาวยังไม่ไปถึงจุดนั้น ผมก็ต้องปลุกกระแสไง ให้คนลาวกล้าคิดกล้าวิจารณ์กล้านำเสนอครับ ความจริงก็คือความจริง เราจะไปกลัวเราจะไปอายทำไมครับ ประเทศเรายังไม่พัฒนาก็คือไม่พัฒนา ยากจนก็คือยากจนนะครับ ไม่มีใครดูถูกครับ มันก็คือความจริงนะฮะ คนเราเนี่ยคือผมเข้าใจความรู้สึกเขานะ นะครับ พวกคอมมิวนิสต์ลาวผมเข้าใจความรู้สึก คือเกิดมาแล้วด้อยกว่าชาติอื่นไง เกิดมาแล้วมีปมด้อยด้อยกว่าชาติอื่น เกิดมาไม่เคยเจอความเจริญ ไม่เคยเจอความไม่เคยเจอการพัฒนา แสงสว่างเป็นยังไง ความเจริญเป็นยังไงไม่รู้ไง เวลาคนพูดนิดหน่อยก็หาว่าเขาข่มตัวเอง เขาเหนือกว่านะครับ ตีความหมายไปเป็นดูถูกบูลลี่นั่นนี่นะครับ สารพัดเพราะเกิดมาได้ยินแต่ประเทศผู้สื่อข่าวบางช่องในประเทศไทย พี่น้องชาวลาวบ้านพี่เมืองน้องนั่นนี่คือชอบแบบนี้ชอบอวยไงส้มเซ้ยส้มเซ้ยแต่ความเป็นจริงนะครับ พวกลาวแดงบางกลุ่มในประเทศลาวนะครับเขาไม่ได้มองประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านนะครับไม่ได้เขาไม่ได้มองเป็นญาติพี่น้องเหมือนคนโลกสวยบางกลุ่มนะครับเขาเรียกโจรสยามโจรสยามอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับ อันนี้เฉพาะคนลาวบางกลุ่มนะ ที่เขาไม่ชอบไทยนะครับเขาก็เรียกโจรสยามโจรสยามเวลาทะเลาะกับไทยคุณก็ไม่เห็นไปอ่านดูภาษาลาวสิครับเพจกองทัพลาวนำเสนอไปดูสิเขามองยังไงมองมองคนไทยครับ เราต้องเอาความจริงมาพูดกันนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังการเมืองนะ ถ้าคนไม่ชอบฟังการเมืองนู่นนะครับ ไปดูเพจสาวลาวนู่น ถ่ายรูปท้องไร่ท้องนานู่นขาขาวๆสวยๆนู่นไปดูนู่น เรามันคนละสายกัน เรามันเพจโจมตีรัฐบาลลาว ช่อง YouTube ก็ช่อง YouTube โจมตีรัฐบาลลาวไงนะครับ จะให้นำเสนอแบบไหนล่ะ ให้มันถูกใจพวกคอมมิวนิสต์ลาว เรามันอยู่ฝ่ายตรงข้ามเนาะ อันนี้คือสำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามา ผมสนับสนุนเพจทัวร์ลงนะครับ อ่า เอฟ ซี เหมือนกันนะครับทุกคน และ เอฟ ซี ผมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง คิดว่าน่าจะติดตามวิถีอ่าทัวร์ลงเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาสบายดี สวัสดีครับ